สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูชุดเครื่องเสียง นาวาร่า np300 นะครับก็เป็นสี่ประตู
ไปฟังคำคนนินทาเพราะในชีวารักเธอที่สุดแต่น้องเขาสวยในทุกเวลาในก็ต้องมาไปรอที่คุกไม่ชอบไม่ไทยแต่เทเลโฟนออกตัวทุกทีไม่เคยแค่โอนไม่ชอบตะโกนกูชอบแต่งรักแต่เธอไม่รักหันไปกับเขา
พาดูรายละเอียดครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะ ก็จะมีเริ่มต้นจาก ชุดหน้ารถนะครับก็จะมี ชุดฟิวหน้ารถนะครับสองตัวนะครับแยกเป็นชุดเบสแล้วก็ ชุดกลางแหลมนะฮะแล้วก็ รถรุ่นนี้จะมีระบบเช็คชาร์จแล้วนะครับก็ท่านที่ติดเครื่องเสียงก็ต้องเผื่อ เผื่องบเพื่อทำระบบไฟเพิ่มด้วยนะครับไฟไม่พอแน่นอนนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ มีระบบเช็คชาร์จเหมือน หนึ่งจุดเก้า แล้วนะครับก็อันนี้แล้วก็มีลงจุดใส่กาวต่างๆในจุดที่มองไม่เห็นจุดที่จำเป็นอันเนี้ยเราทำให้ครบนะครับ แล้วก็จะมี ลำโพงหน้ารถอันนี้ก็จะมีลำโพงหน้ารถด้วยนะฮะแล้วก็ส่วน tweeter เนี่ยก็จะเป็น tweeter dome ติดตั้งในช่องหน้านี้เลยนะครับซ่อนเนียนๆมองไม่เห็นพอผ้ากันน้ำอีกทีหนึ่งลำโพงจะได้ไม่เสียหายแล้วก็ tweeter ก็จะอยู่อย่างนี้ครับเป็น tweeter dome นะฮะ ส่วนด้านในคันนี้ลำโพงที่ประตูเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นลำโพง phase plug นะ พร้อมเสียงแหลมที่เป็น tweeter horn นะฮะตัวนี้ก็จะให้เสียงที่กังวานชัดใสกว่า ส่วนตัวหน้าจออันนี้เปลี่ยนหน้าจอใหม่ด้วยนะครับหน้าจอ สิบนิ้วพร้อมกล่อง CAN bus นะครับ เพื่อนที่ใช้ นาวาร่า np300 แล้วอยากจะเปลี่ยนจอมีปัญหาเรื่องกล้องมองหลังแล้วก็ control พวงมาลัยใช้ไม่ได้กล้องสามร้อยหกสิบที่มากับรถใช้ไม่ได้อันนี้ที่ร้านรับทำนะครับรับแก้ระบบอยู่นะครับก็ทำได้นะครับ control พวงมาลัยลองดูครับนี่ฮะ ใช้ได้นะครับ เร่งเสียง ก็เข้าเกียร์ถอยเพื่อนๆอาจจะห่วงว่า กลัวเข้าเกียร์ถอยไม่ได้นะครับก็นี่ครับฟังก์ชันเกียร์ถอย นี่ครับก็ใช้งานได้ครบเหมือนเดิม ถ้าเป็นรุ่นที่มีอ่า เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นตัวรถเนี่ยก็จะเป็นกล้องเพิ่มขึ้นมานะครับนี่ครับ อันนี้มันไม่มีก็รุ่นนี้จะไม่มีนะก็จะปิดไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีก็จะตรงนี้จะแบ่งเป็นกล้องสามร้อยนะแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นช่องใส่ของด้านนี้ ก็จะ ปั้นใส่ช่องวัดโวลต์ที่เสียบ ยู เอส บี แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดต่างๆนะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็น ปั้นเป็นช่องใส่ปลีนะครับปลีเจ็ดแบนก็ดูงานติดตั้งเรียบร้อยสวยงามนะครับไม่ดูไม่ขัดตานะฮะ
ส่วนงานติดตั้งด้านหลังก็จะมีติดตั้งแผ่นแดมหลังคานะฮะแล้วก็แผงหลังนะฮะก็รองรับแรงสั่นสะเทือนของเสียงเบสนะฮะในชุด สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าเน้นงานติดตั้งอย่างดีทั้งหมดนะครับ ส่วน Power Amp ในระบบคันนี้จะใช้เป็น Power Amp จี วัน สี่ Channel หนึ่งตัว แล้วก็ Power Amp ขับซับรุ่น สองพันห้าร้อย ดี จี วัน อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สำรองไฟไปด้วยคาปา เอส ดี บี นะฮะ แล้วก็แบตลิเธียมหนึ่งชุดนะครับ ก็เพียงพอแล้วสำหรับชุด สิบสอง นิ้ว แม่เหล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบหก เอส ดี บี หนึ่งคู่นะครับ ก็ ท่านที่เล่น สิบสอง นิ้วเนี่ยก็ควรจะให้ความสำคัญเรื่องระบบไฟด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่านาวาร่าเนี่ยระบบไฟจะมีปัญหานะฮะ ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับ
คือจึงเวียนบ่มีไม่คำนางำลงใส่ขี้ดิน คือจังนกตายโตกตอนฝ่าปีนเมื่อได้ยินคำว่า บ่ได้ฮักกันแล้วเอาบ่สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นกุยไปหนา กักขังบ่น้องไรนนเตอบ่สั่นว่าก่อนสิมา ช้าเว้า ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้หักเขานี่อยู่คนละกำปายที่ข้างอกป่าบ้าใบ ก็ควรคู่รถชนะโน ใจประสงค์ห้ามกลางบ้านแต่ว่าดงคนใจป้องปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า นำในใบบอนยังแน่นอนหัวใจเจ้าที่ที่เฮานั้นคิดไปไกล อวดเป็นพญาตาสองมองไกลว่าสิได้เป็นคู่มันหมาย ว่านกเจ้าบินใจเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกันไป ที่ข้ เงาะป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ทางกลางบ้านก็ว่าดงคนใจบ้องปิวหายไปตามบอกความรักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า หนึ่งผลงานช้าๆอ่ะผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆครับ นกเจ้าบินใจเจิดนี้หากเขานี่อยู่คนละกำไป ขี่ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจบ้องปลิวหายไปตามบอกความรักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า นกเจ้าบินใจเจิดนี้หักเขานี่อยู่คนละกำไป ขี่ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจต้องวิวหายไปตามบอกความรักที่เคยได้จากน้อง บินไป คือ นกเจ้า
ส่วนงานติดตั้งตู้ด้านหลังคันนี้จะมีชุด เบาะนั่งเบาะพิงให้ด้วยนะครับแล้วก็เพราะว่าเราปรับองศาเอียงให้มันใกล้เคียงกับเบาะเดิมนะแล้วก็ มันก็สามารถนั่งสบาย นั่งสบายแล้วก็มีเบาะนุ่มๆนะครับลวดลายเนี่ยก็จะทำเป็นลวดลายเดิมๆของของตัวรถเลยนะก็ใช้ผ้าที่เป็นหนังรูนะฮะหนังรูนะก็มองไป นุ่มนั่งนุ่มสบายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ งานเบาะเนี่ยปานีตนะฮะมีฟองน้ำนุ่มนะครับส่วนเพราะว่าเราปรับองศาเอียงของตู้เนี่ยให้มันใกล้เคียงกับตัวเดิมๆมากที่สุดนะครับเพราะว่าเวลานั่งเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค้ำหลังนะครับเบาะไม่นั่งตรงเกินไปนะเพราะว่าเราตีตู้เฉียงใช่ไหมฮะ ส่วน ส่วนถามว่าเพื่อนๆอาจจะมองเฮ้ยมันดูตู้มันใหญ่ไปถามว่าถ้าถ้าเพื่อนๆเล่นสิบสองนิ้วเนี่ย แล้ว ไว้หลังเบาะแล้วขยับเบาะออกมาเนี่ย ความยืดและความใหญ่เนี่ยจะใกล้เคียงกับ ตัวสิบสองนิ้วหลังเบาะแล้วขยับเบาะออกมานะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่อันนี้จะนั่งสบายกว่าตรงที่ว่าเพราะว่าผมทำตัวนั่งขึ้นมาใหม่นะก็ให้มัน ปรับความสูงขึ้นเวลานั่งเนี่ยมันจะไม่เมื่อยขานะครับแล้วก็เวลาพิงเข้าไปเนี่ยองศาเอียงมันจะใกล้เคียงเดิมนะครับ ส่วนลำโพงด้านบนเนี่ยอันนี้จะใช้เป็นลำโพงหกนิ้วนะฮะหนึ่งคู่นะครับ การระบายความร้อนสะสมของ Power Amp เนี่ยอันนี้เราทำเป็นอุโมงค์ลมให้อยู่แล้วนะครับก็คือหมายความว่า เพื่อนๆสามารถเปิดใช้งานยาวๆนะครับโดยที่ไม่มีความร้อนสะสมเลยนะครับไม่ว่าพี่จะไม่เอาเบาะออกไม่เอาอะคริลิกเบาะออกเนี่ย ยังไงความร้อนก็จะไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะว่า เราด้านในเราทำเป็นอุโมงค์ลมเอาไว้นะครับเพื่อลูกค้าเล่นระยะยาวๆเนี่ยจะได้ไม่มีความร้อนสะสมนะฮะ สนใจงานติดตั้งแนวแนวนี้นะครับก็ สิบสองนิ้วยกเบาะ ไม่ว่าจะยกเบาะหรือขยับเบาะเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนก็ต้องการพลังเสียงอยู่แล้วใช่ไหมไม่งั้นก็ใส่ตู้ไฟเบอร์หลังเบาะเดิมๆไปก็ได้นะฮะ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับไม่ว่าจะมีของมาให้ติดตั้งหรือว่าจะเป็นติดตั้งที่ร้านก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะหรือว่าจะเป็นงานแก้ติดตั้งมาแล้วเสียงยังพลังเสียงยังไม่ถูกใจ ที่นี่เรารับหมดนะครับรับทุกกรณีนะครับส่วนคันนี้จะเป็นลูกค้าซื้อของมาให้ติดตั้งนะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นของลูกค้าทั้งหมด วางระบบให้ทุกอย่างนะเพราะลูกค้าเน้นอย่างดีแล้วก็อยากได้สินค้ายี่ห้อที่ตัวเองชื่นชอบนะก็หามาให้ติดตั้งนะ สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ทิ้งคำถามนะครับฝากคำถามไว้ที่ทางหน้าแฟนเพจร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์นะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับต้องการคำตอบที่เร่งด่วนก็ แนะนำให้โทรเลยดีกว่าครับนาทีสองนาทีก็รู้เรื่องแล้วนะครับก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ นะ ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ